<laughs> อะไรก้มครับครับว่า
อ่า
ว่าอยู่ไหนครับตอนนี้
เฮ้ยอยู่บ้านกินกาแฟอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับพอดีว่าตอนนี้เป็นซบเร็วคนหนึ่ง
โอ้เนี่ยนะ
<laughs> มันมัน
เนี่ยครับ
เมาเรือรุนแรงเลยว่าตอนนี้มันเรือมันแพมันคงเคร่งอะนะ ถึง
เออน้ำขึ้นเลยไหมเนี่ย
น้ำขึ้นน้ำขึ้นเต็มที่เลยครับแต่ว่ามันไม่ไหวครับตอนนี้ผ่าหมื่นหัวกันหมดแหละ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินกาแฟ
นี่เราขึ้นอยู่ที่น้ำ
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะไปรับนะ
ได้ครับได้ครับว่าได้ครับ ครับครับ
ได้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 
ครับครับครับ
อยู่นะ โอ้ยป้าตกไหนล่ะ ฮะ
เดี๋ยวเกมารับ ไม่ไหวแล้วบางเออมัน
เสียลาบพอดีวะ
มันโครงหนักมากครับ ว่ามาแล้วว่ามาแล้ว ว่ามาแล้วว่ามาแล้ว อัลลอฮฺอักบัร แบตก็รวบรวบขนาดนั้นนะ
หนักเลยวะ
กินดีปลาดุกมัก
มันนะ
อย่า
บ้านเลย
ได้
<laughs> ไปนัดขึ้นก่อนเลยไปแล้ว
ว่างไว้จะอยู่ในเรือ
ไม่อยู่แล้ว
บ้านวันนี้มันเป็นคืนกันนะนี่
เออใช่ใช่ นักเลยวะเดี๋ยว
เอ้ยเสียหลักเลย
ไปนั่งก็ไปนั่งกินกากเว้นี่นะ
เออ
ถ้าเป็นเรื่องเราก็ทิ้งเลยจากกา
เออ
ตามไม่ต้องทดเลย